สวัสดีค่ะวันนี้ออกมาต้มโจ๊กกันอีกแล้วจ้าวันนี้มีคนช่วยนะ วันนี้มีคนออกมาช่วยจ้าเพื่อนๆมาดูวิธีการต้มโจ๊กไปด้วยกันจ้า มาดูวิธีการต้มโจ๊กไปด้วยกันนะคะ วันนี้มีคนออกมาช่วยนะคะ วันนี้ ลูกค้ามาแล้วค่ะรีบเร่งมือวันนี้วันเสาร์นะคะเปิดจากหกโมงถึงสิบโมงครึ่งเดทให้เวลาครึ่งชั่วโมง ถ้าวันธรรมดาก็จะปิดอยู่ประมาณสิบโมงค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ปิดสิบโมงครึ่งนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจมากินได้นะจ๊ะ วันนี้มีคนช่วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆเข้ามารับชม ต้มเสร็จก็ต้องชิมดูนะคะว่าได้ที่หรือเปล่า มีคนช่วยดูหน้าคนช่วยดิ ตื่นนอนได้ยังก็ไม่รู้หน้าคนช่วย วันนี้ยังไม่ได้ออกไปทำงานก็เลยออกมาช่วยจ้า วันนี้ออกมาต้มโจ๊กกันจ้า ขายทุกวันนะจ้าถ้าวันไหนไม่ได้ไปไหนก็มาขายโจ๊กทุกวัน วันนี้วันที่หนึ่งขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
อร่อยอร่อย วันนี้อร่อย วันนี้อร่อย
วันนี้พ่อค้าโจ๊กบอกว่าอร่อยมาก แต่มันก็อร่อยทุกวันนะคะเพื่อนๆ
วันนี้อร่อยวันนี้อร่อย
บอกสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน วันนี้มามีคนมาช่วยคนโจ๊ก ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมมีใครสนใจไปต้มโจ๊กขายไหมคะ มีคนตื่นนอนหรือยัง อันนี้อยู่ประมาณตีห้าครึ่งนะคะ มาถ่ายตัดคลิปให้ดูจ้าดูกันไปยาวๆเลยจ้า ดูไปด้วยกันจ้า นะลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้วสามคนแล้ว รีบรีบคนรีบคนรีบคน ลูกค้ามาสั่งแล้วลูกค้าก็เลยไปรอใส่บาตรก่อนนะคะ
ไปออกกำลังกายแล้ว เอาไปกวดน้ำพร้อมกัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์องค์ที่หกโมงครึ่งเดี๋ยวก็มาได้ใส่บาตรก่อน
ไปเดินแล้ว หม้อนี่อร่อยเป็นพิเศษ
อร่อยทุกวันแหละ
อร่อยกว่า
คนใหญ่
ยังไม่เอาไข่ออกอีกเลยเนี่ย ตายแล้ว โอ้ยสุกหมด
ไปต่อค่ะ รีบเร่งมือเข้าเดี๋ยวลูกค้ามาแล้ว อันนี้ทำหมูนะคะตอนนี้กำลังทำหมูอยู่ค่ะ รีบเร่งมือค่ะ
โอ้เขาไม่ตักเลยนะโจ๊กตักนะ พระหานะ เจ้าไปขูดตรงแน่นอนเลย แต่สีแสบ
สวัสดีค่ะ ไปต่อกันจ้า ยาวไปยาวไป ตอนเช้าต้องเร่งรีบจ้ะ กำลังทำหมู กำลังทำหมูตอนเช้าเช้า สองคนค่ะช่วยกันทำทุกวันแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปทำงานเขาก็ปล่อยให้เราอยู่ร้านคนเดียว วันนี้วันเสาร์จ้า ต้องรีบเร่งวันเสาร์คนมาไว ตื่นนอนเสร็จพากันเดินออกกำลังกายก็พากันมาซื้อโจ๊กเข้าบ้านไปให้ลูก ให้คุณภรรยากันจ้าแต่ละคน คนโจ๊กกัน มันกระเด็นใส่มือ <laughs> มันกระเด็นใส่มือร้อนมาก อ้าว เอาวันนี้ไม่ขายเหรอคะคุณลูก
นี้ไม่ขายค่ะคุณแม่
เอาเหรอคะ จะไปไหนคะ จะนอน
ไปนอนก่อน
โอ้ย เอาก็ขายอยู่ร้านเดียวสิ โอ้ย ร้านส้มตำไม่มา ร้านโจ๊กอยู่ร้านเดียว ทำปกติจะขายกันอยู่แค่ร้าน โจ๊กกับส้มตำติดกันวันนี้ร้านส้มตำหยุด เออเหลือร้านโจ๊กทำหมูกันจ้ะลูกค้ามาแล้วค่ะ ลูกค้ามาสั่งแล้วค่ะ เร่งมือหน้าดูเลย กำลังเอาหมูใส่หม้อ ลูกค้ามาสั่งโจ๊กสามถุงจ้า อันนี้อยู่ประมาณ ตีห้าจะอีกห้านาทีหกโมงค่ะ ลูกค้าจะมาแล้วค่ะ รีบเร่งหน้าดู มาดูวิธีขายโจ๊กไปด้วยกันจ้า อย่าลามากันนะจ้า มือล้างแล้วนะคะ ตื่นสายเหรอคะคุณลูก
ใช่ค่ะ
ว้าย เมื่อเช้ามีคนออกมาช่วยเลยไวหน่อย <laughs> ลูกค้ามาสั่งอีกแล้วจ้ะ แม่ค้าก็รีบหน้าดู มีคนทำไส้ให้ เราต้องช่วยกันทำจะรีบเร่ง ค่ะ ออกมาขายของก็สนุกนะคะเพื่อนๆ อยู่บ้านก็ไม่ได้อะไร ถ้าออกมาก็สนุกกับลูกค้าคุยกับลูกค้าไป เราก็ไม่เครียด เราเป็นผู้สูงอายุแล้วจ้ะ เราก็เลยพากันออกมาขายของจ้า เราอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรนะคะ อยู่บ้านก็ นั่งอยู่บ้านเฉยๆ เราออกมาขายของก็ยังมีเพื่อนคุกเพื่อนคุย อันนี้ทำโจ๊กให้ลูกค้าอยู่ค่ะ ลูกค้าสั่ง พอละเนี่ยช่วงนี้หกโมงแล้วเนี่ย หกโมงแล้วเพราะว่าลูกค้าจะซื้อโจ๊กไปใส่บาตรกันแล้ว เราต้องเร่งมือตอนเช้าๆ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับเอ่อที่เข้ามาอุดหนุนเรา แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามา รับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ถูกใจ น่ารักทุกคนจ้ะ วันนี้วันที่หนึ่งนะ ขอให้ทุกคนโชคดี แม่ค้ามี ศูนย์กับห้ามาหนึ่งตัว เลือกเอานะคะ ว่าจะมาศูนย์หรือจะมาห้า แต่แม่ค้าชอบศูนย์ แต่เพื่อนบอกว่ามีห้ามางวดนี้ แล้วเพื่อนๆชอบเลขอะไรจ้า ทุกคนก็อยากรวยนะคะ ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาดูเรา เป็นช่องน้อยๆกำลังเดินจ้ะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดู เพราะว่ามาตลาดกับข้าวเยอะมากค่ะ กับข้าวเยอะมากเราจะกินอะไรแล้วก็ไปกินอาหารตามสั่ง ร้านข้าวแกง ร้านข้าวมันไก่มีเยอะแยะในตลาด บางครั้งเราก็กินโจ๊กของเรา บางครั้งเราก็กินข้าวต้มของเรา เพราะว่าจะขายโจ๊กกับข้าวต้ม บางครั้งก็ต้มเลือดหมูมาเสริมหน่อยนึงค่ะ แต่ส่วนมากจะขายโจ๊กกับข้าวต้มเป็นหลัก ต้มเลือดหมูก็จะเป็นรอง เพราะว่าไม่ค่อยได้เอามา เพราะมันจะมีต้มเลือดหมูอยู่ ข้างๆร้านนึง วันนี้เขาหยุด เขาหยุดมาจะเป็นเดือนแล้วค่ะ ก็เลยเอาต้มเลือดหมูมา เสริมไปกับโจ๊กจ้า รีบเร่งหน้าดูเลยค่ะเพื่อนๆ พอลูกค้ามา อยู่สองคน เดินสวนทางกัน พอเขาสั่งเสร็จแล้วเขาก็เดินไปเซเว่นมั่งโลตัสมั่งแล้วเขาก็กลับมาเอา เราก็เร่ง เราขอบคุณนะที่เข้ามารับชมเราเข้ามาดูเรา ขอบคุณมากๆ ขอฝากช่อง Lucky Channel ด้วยนะคะ ที่เพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจ แต่วันไหนเราอยากกินอะไรเราจะทำให้ดูอีก วันนี้ก็ดูวิธีขายโจ๊กมาต้มโจ๊กขายกันนะคะ ออกมาขายโจ๊กทุกวันเพราะว่ามันมีแต่แบบคลิปเดิมๆออกมาขายโจ๊กก็เลยไม่ได้ขายให้ดูบางครั้งก็มีเสียงเพลงเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยมันก็ถ่ายให้ดูไม่ได้ แต่วันนี้ว่างหน่อยนึงเพราะว่าร้านขายไอ้ไอ้อะไรนะหมูย่างยังไม่มา ถ้าร้านหมูย่างมาโอ้โหเขาเปิดเสียงเพลงมันมันทำไม่ได้ ต้องมานั่งตัดต่ออีกแม่ค้าไม่มีเวลามานั่งตัดต่อวันนี้มีเวลานิดหน่อยมีคนมาช่วยก็เลยนั่งเมาท์มอยให้ฟัง นี่ค่ะตอนเช้าๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะวุ่นวายกันอยู่สองคน ลูกค้ามาสั่งสามถุงค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคุณลูกค้าเลยค่ะ ไอกระบอกนี่ถ้าตักช้าก็ร้อนนะคะ ถ้าตักไวๆมันก็ไม่ร้อน ถ้าเราตักช้าทำช้ามันก็ร้อน ขอบคุณค่ะ ขอฝากช่อง Lucky Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ขอบคุณ